สวัสดีค่ะ รู้ไหมว่าเพียงแค่เปลี่ยนน้ำมันทำอาหารอย่างเดียว พลังการเผาผลาญของร่างกายสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง 120% ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างจากน้ำมันอื่นๆ ทั้งหมด ข้อมูลจากวารสารโภชนาการสากล เปิดเผยว่ากรดไขมันชนิด MCT ในน้ำมันมะพร้าวถูกดูดซึมเข้าสู่ตับโดยตรง ระบบการเผาผลาญจึงทำงานหนักกว่าน้ำมันทั่วไปถึง 6 เท่า การศึกษาในญี่ปุ่นติดตามอาสาสมัคร 78 คน เป็นเวลา 12 สัปดาห์พบว่า กลุ่มที่ใช้น้ำมันมะพร้าวลดเอวลงเฉลี่ย 2.86 เซนติเมตร ความลับอยู่ที่โมเลกุลขนาดกลางของกรด MCT ทำให้ร่างกายใช้พลังงานในการย่อยมากกว่าการสะสมไขมัน แม้กระทั่งการกิน 2 ช้อนโต๊ะ ก็ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ 5% เป็นเวลา 6 ชั่วโมง เปลี่ยนหุ่นง่ายๆ เริ่มที่ความรู้ดีๆ จากกินดีผอมได้ ติดตามไว้เลยนะคะ